อุ้ยสวัสดีน้อง ต้าวหยองครับ เข้ามาส่องดูอ้ายเดี๋ยวนี้ เรามันมวนครับ ขอเอารูปไปลง story นะครับอ่ายินดีครับผม เอารูปอ้ายหล่อๆนะห้ามเอารูป หน้าบูดหน้าเบี้ยวหน้าอะไรไปลงนะ วิมีคนเปย์ด้วย มีคนเปย์หงด้วยใครให้ถ่าย น่ารัก น้องชายมาเปย์ เจ้าผู้หงลอยเบิร์น ไอท็อปเล่นไอจีนะ ไอท็อปเล่นไอจีชื่อไอจีว่า ชื่อไอจีว่า ท็อปนรากรภาษาอังกฤษนะครับ T O P T O P N A R A K O N E นะครับท็อปนรากรชื่อ ไอ จี ผมนะ โอ้โหสายเปย์สุด ขอบคุณเต้าน้องครับมาเปย์ พี่ชายสุดหล่อเอาชมตัวเองล่าสุด นั่งอยู่ใกล้ๆกันแค่นี้มาเปย์กันด้วย อืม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  โอ้โหเฮ้ย มีปลาวาฬด้วยอ่ะเอาจริงใส่เปย์ไม่ไหว เปย์สุด หนู สายเปย์มากเลยนะเนี่ย มาเปย์อ้ายนี่อืม เปย์เนาะสายเปย์เนาะน้องชายผมอะ ขนาดกับผมเปย์ยังเปย์ขนาดเนี้ยไปแอบเปย์ สาวลิเกนะเยอะกว่าพี่อีกกว่านี้อีกนะนี่ ไม่ธรรมดานะเนี่ย โอ้โห ล่าสุดให้พี่เป็นเจ้าหญิงละ ขอบคุณน้องชายมากเนี่ยหัวเราะนี่ พี่พูดความจริงนี่พี่ได้ยินข่าวนะไปแอบเปย์สาวลิเกเนี่ยไปแอบเปย์สาวดำดงมาด้วยนะเนี่ยอืม สายเปย์สุด สายเปย์สุดเนี่ยตอนเนี้ย น่ารักเนาะ น้องชายผมน่ารักไหม เขาก็มาเปย์พี่เขาตัวเนาะ เขาไม่เปย์พี่เขาเขาจะให้เขาไปเปย์ใครอ่ะ ใช่ไหมหนู อย่าลืมเตือนผมนะ มาอีกตัวแล้วสุดยอดจริง ทุกคนผมต้องเอาไปเปย์คืนนั่นแหละบอกให้เขาไลฟ์สดหน่อย โอ้ขอบคุณปลาวาฬอีกแล้วครับ เอาจริง ได้ปลาวาฬจากเต้าสองตัวได้พี่นวลอีกตัวหนึ่งแล้วตอนนี้ รับรองว่าทุกคนจะอิ่มท้องไปกับลาบปลาวาฬเราในวันนี้ พี่เทนหาเครื่องเทศไปเลยวันนี้จะลาบปลาวาฬ ไอ้ดูซีรีส์ไม่มีเวลาดู <laughs> น่ะ แกง่ายอีกแล้ว ไม่ถ้าเกิดหนูไลฟ์พี่จะเข้าไปดูทันทีเลยแหละคอยดูเดี๋ยวจะไปเปย์คืนด้วย ต้มส้มปลาวาฬออกมาแล้วลาบปลาวาฬ วันนี้เราจะได้เราได้ปลาวาฬทั้งหมดสามตัวเดี๋ยวเราจะแช่ตู้เย็นไว้ สองตัวเราจะทำกินตัวหนึ่งก่อนวันนี้ น่าจะอิ่มไปหลายวัน ได้ทั้งลาบทั้งต้มส้มแล้วก็ได้หลายเมนูอยู่ได้ในมื้อนี้ วันนี้ไม่ไปรำถวายหรอครับไม่ได้ผมไปไม่ทันครับวันนี้ ต้องกราบขอโทษเพื่อนๆทุกคนด้วยเพราะว่าวิ่งเข้าห้องน้ำจารวันเลยตอนเนี้ย เดี๋ยวชดเชยเพื่อนวันหลังละกันนะ ผัดเผ็ดนำทอดปลาแดดเดียวเออเมนูเยอะนะนี่ เมนูหลายแห้งตอนเนี้ย ปลาวาฬกลางหลายคือปลาขาวบอ มันก็กลางบ่หลายคือปลาขาวดอกแต่ว่าปลาขาวมันก็แซ่บดิ มันบ่ล่ะ ไม่แซ่บตรงไหนอะปลากามาวง เอา ขอบคุณครับ พูดนี่หิวใช่ไหม ถูกต้องหนู หิวมาก เดี๋ยวไปแอบ หาของกินอยู่เต็นท์ต้าวหยองกับพ่อเอ๊ะ ชอบมีเมนูเด็ดๆเมื่อวานมีแม่ๆมีแฟนคลับเพื่อนเอากุ้งมาฝาก ผมรู้ช้าไปนิดนึง ไม่งั้นจะไปเอากุ้งเนาะมาตำส้มตำกุ้งสดกินแล้วเมื่อวานเห็นไหมที่ว่าตุ๊บตับนั่งกินอ่ะ ไม่มีเลยวันนี้ไอ้ก็ไม่มีเหมือนกัน มีไอ้ก็ไม่มาเอาไม่จริงหรอกหนู พี่หลอยไปเอาตลอดหนูอาจจะไม่รู้ก็ได้ อืม ห่อหมกปลาวาฬจากต้าวหยองยุคนเดชครับ วันนี้จะห่อห่อหมกปลาวาฬของต้าวหยองนะครับอีกสองตัวจะเก็บแช่ตู้เย็นไว้ก่อน เป็นเรื่องเป็นราวเนาะคุยอ่ะ สิบหกมีนานี้อย่าลืมเออสิบเจ็ดมีนานี้อย่าลืมไปหาผมกับกับต้าวหยองนะครับทุกคน ที่อนุสาวรีย์ชัยครับ พี่ไม่ได้ไปรำกับเขาหรอเอาคือถามหลายรอบกันแท้แล้วนี่ต่อไปหลายรอบได้นี่ ส่งงานพ่อได้ยังเรียบร้อยแล้วครับ ส่งงานพ่อเรียบร้อยไม่ต้องห่วงพ่อทักมาทวงอยู่นั่นแหละ ที่เราอัดคลิปเมื่อเช้าอ่ะ ตู้เย็นต้องใหญ่ขนาดไหนถึงแช่ปลาวาฬได้ ก็นั่นสิครับ ก็เอาแช่ไว้ในเต็นท์นี่แหละ สิบเจ็ดกี่โมงอ่า จะเป็นช่วงบ่ายสามถึงหกโมงเย็นครับ บ่ายสามถึงหกโมงเย็นนะ ขอบคุณกระทงใบตองจากคุณหมูอิงด้วยครับสิบห้านาฬิกาถึงสิบแปดนาฬิกานะแบบจุใจมากเลยนะกี่ชั่วโมงนะบ่ายสามสี่โมงห้าโมงหกโมงโอ้สามชั่วโมงอะจะบอก สามชั่วโมงนี่คือ จุใจมาก สามชั่วโมงนี้ผมกับกับหยองคือไม่รู้จะทำอะไรบนเวทีแล้วนะ ก็จะยืนอยู่เฉยๆนะคุยพูดคุยกันตามภาษาของผมอะนะ ใครที่เคยไปชมคอนเสิร์ตผมกับหยองใช้คำว่าคอนเสิร์ตด้วยนะ ไม่ก็อาจจะมีแบบศิลปินอื่นแบบ เขาเขาสลับไปมากันครับ ใช่ก็พ่อส่งมาให้พี่ว่าสิบห้านาฬิกาถึงสิบแปดนาฬิกาก็สามชั่วโมงไง พี่จะไปร้องแต่เที่ยงเอาเจอเลย มารอเลย สามชั่วโมงแค่ยืนยิ้มก็พอ เนาะ เดี๋ยวผมกับน้องจะยืนยิ้มให้ดูแล้วกัน ยิ้มหวานมากเลย ใช่ครับศิลปินเยอะศิลปินหลายคนเลยครับ ขอบคุณคุณแป้งณัฐมนต์นะครับ แขวแห้งพอดี <laughs> ขอบคุณคุณฝ้ายด้วยครับส่งไอศครีมให้ ตอนนี้เพื่อนๆกำลังจะรำถวายกันแล้วครับ ทักทายลูกนาลาสวัสดีคุณแม่ครับ ชุดสีไหนดีเราต้องหาชุด สีไหนไปกันดีหนู เอาเหมือนแบบ โทนเดียวกันเหมือนที่เราไปออกรายการวันนั้นน่ะ คือว่ามันสดใสดีแล้ววันที่สิบเจ็ดเราเล่นอยู่ที่ไหนเนี่ย ผมกับน้องเล่นอยู่ไหนเฮ้ยทุกคนวันที่สิบเจ็ดอะ ล่าสุดต้องมานั่งถามแฟนคลับทุกคนว่าไอ้นี้ ขอบคุณหมวกครับ เจอกันคืนนี้โอเคมาเลยมาเจอนะ พูดว่ามาจะมาเจอแล้วไม่มานี่มีงอนนะ ต้องนั่งเครื่องไฟสุดท้ายอะค่ะอาอาย นั่งเครื่องไฟสุดท้ายอีกแล้ว วันนั้นหลับอยู่สนามบินกันสองพี่น้องทุกคน นั่งสารเนาะ <laughs> คือแบบว่าต่างคนต่างบอกกันว่าเอ้ยปลุกปลุกกันด้วยนะแบบถ้าเกิดมีการขึ้นเครื่องแล้วอะไรเงี้ย สรุปแล้วหลับด้วยกันสองคนเลย ดีนะผมสะดุ้งขึ้นมา ใช้คำว่าสะดุ้ง ขอบคุณครับ ฟันสวย เอาก็จัดฟันไงหนู คืนนี้สิก้าวก่อนดีเนาะ หนูอยู่ไหนเนี่ยหยอง เมื่อกี้พี่เห็นหนูอยู่กับพี่แต้วเนี่ย สิบเจ็ดมีนาผมอาจจะต้องนั่งเครื่องกลับมากับมาพร้อมกับน้องอะไรครับ เสียงน้องโบรำอยู่ครับตอนนี้เพื่อนๆกำลังไปรำถวายอยู่ สำหรับคนที่ถามว่าผมไม่ได้ไปรำถวายหรอผมขอตอบตามความจริงเลยว่าผมมาไม่ทันครับ <laughs> พอแวะเข้าห้องน้ำหลายรอบเวอร์วันนี้ อืม อืม โดนคุมคามคืออะไรอะครับ นั่งรำในเต็นท์เลย อืม คุกคาม ไอ้ท็อปกับ ต้าวหยองใครแสบกว่ากัน ต้าวหยองสิ ต้าวหยองดื้อกว่าดื้อๆกว่าผมตั้งเยอะใช่ไหมหนู ต้าวหยองซนกว่าครับ ผมแบบเรียบร้อยผมเรียบร้อย เอาตัวรอดเวอร์ ตอบคำถามไปเอาตัวรอดเวอร์ เราไปถามต้าวหยองดูว่าแบบผมกับต้าวหยองใครดื้อกว่ากัน <laughs> ตาพี่ดื้อเหรอ ผู้หมวด <laughs> อยู่เดี๋ยวนี้ เป็นฉากที่หนูไปนั่งเฝ้าพี่นะเนี่ยฉากฉากที่เล่นไปเนี่ย ครับผมอายุยี่สิบสี่ครับ เป็นพี่ต้าวหยองประมาณประมาณสามปีนี่แหละ เป็นพี่ต้าวหยองยุพลเดชประมาณสามปี จริงเห็นไหมต้าวหยองมาคอน confirm แล้วผมว่าผมอายุยี่สิบห้าเออยี่สิบสี่พูดผิด ยี่สิบสี่ย่างยี่สิบห้า ต้องทำบุญเยอะๆแล้วเนี่ย ปีหน้าก็เป็นเจเพศแล้วยี่สิบห้าเนี่ย